โอเคครับผมวันนี้มาดู 20 ประตูของ Andriy Shevchenko กันนะครับผม โอ้โห ได้มาวันเดียวนะครับ ยิงไปแล้ว 20 ประตูนะครับ โคตรโหดโคตรตึงนะครับผม นี่ มาโชว์ให้ดูนะครับว่า 20 เกม 20 ประตูเป็นยังไงนะครับผม อัพมาในสายแบบว่ายิงล้วนๆเลยนะครับผมความแข็งแกร่ง 80 83 มีนะครับผม ความเร็ว 97 นะครับผม โอ้โห โหดจริงครับตัวนี้ มี booster เป็น Striker Instinct นะครับผมตัวแรกตัว 2 ใส่ Shooting เข้าไปนะครับผม เพิ่มความโหดในการยิงประตูครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะโหดจริงหรือเปล่า แต่วันนี้มี 20 ประตูแน่นอนครับผม booster ก็จะเพิ่มในเรื่องของ ball control นะครับผม Finishing Kicking Power นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ Physical Contact ครับผม โอ้โห มาเต็มครับตัวนี้ ส่วน skill นี้คือ โอ้โห เยอะมาก 10 skill เต็ม max นะครับผม ผมใส่ Fighting Spirit นะครับผม No Look Pass Marseille Turn Double Touch Dipping Shot เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะฮะ จาก No Look Pass นี่ให้เป็น One Touch Pass นะครับผมส่งจังหวะแรกดีกว่านะครับผมแต่ยังหาไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องลองหาก่อนนะครับผมแล้วก็ยังจะต้องอาจจะต้องใส่การโหม่งเข้าไปเพิ่มนะครับผมแต่ผมว่าโหม่งดีแล้ว ตอนนี้ให้ยืนคู่กับแกเรตเบลเลยนะครับโปเบลนะครับผมโปเบลก็โหดเหมือนกันนะครับ ยิงไปแล้วประมาณเกือบ 20 ประตูแล้วเหมือนกันนะครับผม แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูโปเบลกันนะครับ ให้มันครบ 20 ประตูก่อน ตอนนี้ไปดูเลยครับว่าเชฟเชนโกจะโหดแค่ไหน เริ่มมาได้
Bale.
1 เกมครับผมมาแล้วครับเชฟเชนโกหวดไปแล้วโอ้โห
Shevchenko. 5-4. Shevchenko.
dipping shot ครับโดนเซฟ
Inmenso, descomunal. ¡Qué arquerazo, por favor!
ดูภาพช้าโอ้โห
El arquero volvió a exhibir sus grandes habilidades para atajar.
กดข้าม กดข้าม จากลูกเตะมุมครับฟิ
Es el primer tiro de esquina del encuentro.
ลิปลาม เล็งไปที่ไหนดี เสาสองครับ
Enorme cabezazo.
เตยเชฟเชนโกอยู่เสาแรกครับผมลูกนี้มงเช็ดเข้าไปโอ้โห
¡Una enorme definición!
สวยงามมากครับลูก นี้
¡Viva el fútbol!
นี่ท่าดีใจคือ
Empieza a ganarse los hinchas con su décimo gol desde su debut.
ยิงครับจับธงมายิง ลูกต่อไปกันเลยครับผม
Y se animó a encararlo nomás.
ตัดได้จากหน้าประตูนะครับ ขึ้น มาฟิลิปลาม
Decí que estaba justo, bien plantado, bien ubicado el defensor
โอเบลครับเข้าในมา
para cortar el ataque.
ไหลลูกนี้โอ้โห
La pelota
จะหลุดอย่างนี้วิ่งทันหรือเปล่าครับไม่ทันครับผมเจอ dipping shot เข้าไป stunning ครับผมโอ้โห นี่แหละครับผมลูกรักคนใหม่มาแล้วครับผม กองหน้าสายโหด โอ้โหอันนี้เจอแมนซิตี้ครับผม ยังยืนคู่โปเบลอยู่นะครับผม ให้โปเบลไปยืนหน้าคู่เลยนะครับผมตัวใหม่ด้วยกันเลย จะดูว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับผม เปิดเตะมุมเข้ามา โดนมงครับ เอาเตะไม่พ้นครับผมสวนกลับฮะ
Baggio.
ไหลไปครับผม
Puede rematar.
ไหลกับ หมุนหนึ่งทีโอ้โหยังติด
Atención. Bien por la defensa, firme para cortar ese avance.
โดนเกียร์ไม่เป็นไรครับตัด ได้
Si no lo frenaban, se iba solito de cara al gol.
ไหลเข้ามาให้กับ
Podíamos reprocharle un cierto exceso de
เชฟเชนโก double touch
Dispara al arco.
stunning โอ้โห ดูครับผมว่ามัน
Sí, gol.
ตึงแค่ไหนมันโหดแค่ไหนครับดูเอาแล้วกันนะครับผม
Metió el gol clave del empate.
กดข้ามภาพช้า โอ้ยนี่เจอปารีส FC ครับผมนี่ออนไลน์ล้วนๆเลยนะครับผมไม่มีเจอบอทนะครับเจอออนไลน์ล้วนๆเลยครับผม เจอD1กันไปเลยนะฮะ ดูให้ดูครับเชฟเชนโกอันนี้ไป12ประตูแล้วนะครับ ผม
Gran pase a través de la defensa.
ไหลมา ตัดได้ครับผมอาราโค
La tira larga cerca del área.
แล้วก็ขึ้นบนครับผม
Qué bien lo vio, atención.
one two ไม่ใช่ครับ เปิดมงแน่นอนลูกนี้
La filtra la carrera. Me parece que quiere enganchar por adentro.
เทนอเล็กซานเดอร์อา
Está apagando el marcador.
โด
Tremendo cabezazo.
มงไปเสาแรกครับผมโอ้โห
Gritalo, gritalo.
เสาแรกก็มาครับผมจากลูกบงแองเด Shevchenko ครับโหดจริงๆครับตัวนี้
¡Gol! Lo consiguió y están de nuevo igualados.
ไปกันต่อครับผม นี่คือ จะยังไงครับผมตัดได้ครับผมลูกนี้มงเข้าไปครับผมโอ้ยอย่างนี้ ก็ไปคนเดียวเลยครับ
Avanza muy decidido.
double touch ก่อนที่1 2 3 ไหลนิ่มโอ้โห
5, 4, 3, 2, 1, Shevchenko. Gritalo, gritalo, gol, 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 sí, gritalo, gritalo, gol, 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 gol,
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ครับว่านี่คือ ของแท้นะครับผมของแท้
gol. Y se diluye el avance. Cuidado, esta puede ser muy buena.
เอาครับมา อีกทีครับมาอีกทีหมุนหมุน หนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบไหลกับ
Se va con todo hacia adelante.
อังเดอังเดไหลเข้า ในอังเด
Shevchenko se mete con todo por el medio.
โอ้โห double touch ไม่ติด
Estuvo firme, sólida la defensa.
มงสกัดได้ครับกองหลัง
Pero ojo, que este es bravo, ¿eh?
เคลียร์มา อาราโคไป
Le gusta encarar.
อาราโคยังไงอาราโคไหลให้กับ ฟิลิปลามไหลเข้าใน
Baggio. Tiene espacio, puede ser.
โปเบล one two one two
Toca y toca el equipo. ¡Qué bárbaro! Ahí va.
ยิงทิมนี่โมโหนึกว่าจะ one two ครับลูกนี้หลงครับผม
Brillante, sensacional.
กองหลังนี่คือโอ้โหเข้า
Con ustedes, Shevchenko, el autor del gol.
สกัดไม่ทันครับ
Tan rapidito, no hay cabeza que aguante.
หัน หลังให้ประตูยังยิงได้ครับโอ้ โหแม่งเจ๋งมากครับลูกนี้
Dos goles en 10 minutos. Una presión enorme para el rival.
ประตูต่อไปครับผม ตัดได้ครับ
Saca el balón y aleja el peligro.
ฟิลิปลาม ไหลมาครับ
Rijkaard.
ไหลกับ
Baggio.
โปเบล one two ไหม
Nedved.
ไม่ครับ run and chip โอ้ยไม่ถึง ไม่ถึงยังไงดีตัดได้ไม่ได้ครับผม ยังได้อยู่โอ้ตัดได้ครับผม โปเบลไหลมา
Bale.
double touch
¡Qué buena pelota de Shevchenko!
stunning โอ้โห นี่มันก็โหดเกินนาทีที่
¡Golazo de Shevchenko! Como los que saben, maestro Shevchenko.
45 บวกบวกแล้วนะครับ นาทีบาปครึ่งแรกครับผม
Marcando otro gol en apenas unos
โอ้โห ไปต่อครับ อันนี้เจอทีมอะไรไม่รู้ครับ
La falta de creatividad
ยังยืนคู่กับเบล อยู่นะฮะตอนนี้
para generar ocasiones de gol. Pierden por 2 goles y no reaccionan.
ไปครับเชฟเชน โก้ one two one two one two หลุดครับ one two หลุด
Linda pelota, qué bien lo vio.
เข้าในเข้าในยิงเล่ม ยิงโล่งๆครับ ยิงสบายๆครับลูกนี้ โอ้โห สัญชาตญาณกองหน้ามาเต็มครับผม ให้ดูตัวตึงครับผม อาราโคนะครับ149 ประตูนะครับผมยังเหลืออีก1ประตูนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้นะฮะ กองหลังนะครับ ยิง 149 ประตู
Diego.
No, no, no te equivocás.
เอามาแล้ว
Los delanteros no bajan para dar
ตัด ได้ครับผม
Se quedan bien arriba esperando aprovechar algún error del rival.
ไหลไปครับผม เมสซี่ เมสซี่ ฟิลิป ลาม
La juega profunda.
ยังไงเปิดมงไหมลูกนี้ เปิดมงไปเข้าหัวโอ้โหมงก็มาครับผมลูกนี้แม่งโอ้โหเจ๋งจริง
Se de cabezazo. ¡Que explote la garganta!
เปิดเข้าหัวแบบเน้นๆเลยครับ อ้าวเจอลาสเวกัสครับลาสเวกัสครับผม ของเราเป็นชุดสีชมพูนะครับผม ยังยืนคู่กับเบลนะครับเน็ตเวดเมสซี่นะครับกองหลังก็เราก็ใช้เป็น อาราโคตัวตึงนะครับผม ไปกันต่อครับตัดได้
Estos tipos de jugadores no se achican.
ไหล ให้เมสซี่
Esta vez perdió, pero lo va a volver a intentar.
ไหลเข้ากลาง มา
La pelota nunca le quedó clara para sacar el remate.
แทงไม่แทงครับแทง ไม่ทัน จ่ายพลาด
Había demasiadas piernas,
ตัดได้ครับลูกนี้
demasiado forcejeo. Se ensució demasiado la jugada.
แทงหลุดครับลูกนี้ยังไม่ล้ำครับผมวิ่งทันไหมวิ่งทันไหม
No pudo
Controla la pelota.
วิ่งทันไหมโอ้โหอย่างนี้ก็นิ่มๆนะครับผมโอ้โห
Atención con esta impresionante
กองหลังวิ่งไม่ทันครับผม มีครบมาแข็งแกร่งสปีด ความเร็วมีหมดครับผมโอ้โห
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
นี่ คื
Buscan la equivocación del rival.
อดาวรุ่งดวงใหม่ของผมเลยนะครับผม เอาละครับเจอแมนยูครับเกมนี้ จะเป็นยังไงครับแผนเก่าครับแผนนี้ แผนเบต้านะครับผมแผนนี้ใช้กันเยอะมากในแรงสูงๆนะครับผม เอาแล้วครับมีลูกเตะมุมมาโชว์ครับผม ยังไงครับ เปิดเข้าไปมงเสาแรกโอ้โห
Ahí está el cabezazo.
โฉบมามงเสาแรกเฉยเลยครับผม นี่มาแย่งอาราโคมงเฉยเลยครับ Andriy Shevchenko นะครับจำชื่อไว้ให้ดีครับนี่คือ ตัวตึงตัวใหม่เลยนะครับผมใน ID นี้นะฮะ
¡Pero que viva el
ดูภาพช้าครับโอ้โหกดข้ามเฉยเลย
L vuelve a ganarla.
เอาแล้วครับมาใหม่ครับผม ตอกส้น
En el lugar y momentos justos.
ต้นตัดโอเคครับไป
Salvador.
ต่อครับผม one two one two หลุดครับลูกนี้ไม่ต้องสืบครับลูกนี้วิ่งไม่ทันแน่นอนครับสบายสบายโอ้โห
Pasó muy bien.
นี่แหละครับ ไม่ต้องสืบครับถ้าได้หลุดแบบนี้
Puede que sea la última jugada de los primeros 45.
เตะมุมทีครับผมนาทีที่15 บวกครับผมนาทีบาปอีกทีครับผมไปเสาสอง โฉบมาเสาแรกดีกว่า
Gana el tiro, cabezazo.
โดนปัดซ้ำอีกทีโอ้โห
Rebota.
ไม่รอดครับอยู่ทุกที่ทุกเวลาจริงๆครับนี่คือกองหน้าของแท้จริงๆนะครับผม
Con fuerza. Que explota el corazón. Un verdadero golón. Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
โหดจริงครับลูกนี้ ว่าจะดูภาพช้ากดข้ามเฉยเลย
Los jugadores de
Lo dejó sin chances al arquero.
เอาไหมครับลูกประตู ต่อไป
Parecía que estaba viva la pelota.
ไหลมาครับฟิลิปลามฟิลิปลาม
Imposible adivinar la trayectoria de ese disparo.
เปิดโค้ง
Es todo mérito del jugador.
ป่งเรียบร้อยโอ้โห อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับผมดูสิครับ
Tenía mucho defensor encima, no le importó.
ดูภาพช้าครับผมไม่ให้ดูอีก
A pura destreza y luego definió magnífico.
เอาอีกทีครับเปิดโมงอีกที
Es el primer tiro de esquina del encuentro.
เตะมุมนี่แหละครับผมจุดโทษเหมือนจุดโทษ ไปเสาสอง
Allí va el cabezazo.
ขึ้นคนเดียวโอ้ยซ้ำเชฟเชนโก้มาจากไหนครับผมเนี่ย <laughs> มาจากไหนครับผม มายิงเฉยเลยครับผมโอ้โห โหดจริงๆครับ เจอบาซ่าครับผมเกมนี้ บาซ่านี่ก็ น่าจะตึงนะครับผมดูแล้ว ดูจากการถือบอลแล้ว เราใช้เป็น กองกลางตัวใหม่แทนเมสซี่นะครับผม เป็นบักโจโอเค ไหลไปนาทีบาปครับนาที บาปเปิดมงครับผมลูกนี้
Decide abrirla por la derecha.
เปิดมงเข้าไป
Tira el centro.
โดนประตูปัดออกมา
Arriba con los puños, gana el arquero.
ไหลกลับเข้าไปอาราโค one two
Gran oportunidad.
one touch first time shot ครับไม่ใช่ first time shot โอ้โห นาทีบาปก็มาครับผม ดูครับผมโอ้โห
Tenía el grito atragantado, pero ahí está.
อย่างนี้ สะใจครับ
Se abre el marcador y pasan a ganar.
แน่นอนจริงๆตัวนี้ เมแคมครับผม เมแคมนี่ หน่อยครับ
Imposible errar ese gol. La tuvo que soplar.
เจอเชฟเชนโก้เข้าไปนะครับผม
Shevchenko es peligrosísimo cuando tiene espacio para patear. No sentí.
โอเคมาเจอกับทีมจาก ลีกบราซิลนะครับผม
Intenta un pase al vacío.
ไหลมา ไหลไป
Pocas emociones en lo que va del partido.
ตัดได้ครับผม one two ขึ้นบนหลุดครับอย่างนี
Ni un solo gol. Pase al hueco.
้ หลุดครับวิ่งตามไหมครับกองหลัง
Controla la pelota.
โอ้โห
Ahí va el disparo.
เจอซันนิ่งไปนิ่มๆเลยครับวิ่งไม่ทันครับผมกองหลังโอ้โห
Definición.
เร็วคล่อง แข็งครับผมบอกเลยว่าเร็วคล่องแข็ง
No te lastima. A veces te tentás en arriesgar de más.
มาที่ มันตัดครับผมตัด ได้ตัดได้ไหลไป
Pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota.
บน ออกปีครับ ลามมาลามไหลให้โป เบลเปิดมงไหมโปเบล
Es un pase que rompe la defensa.
เปิดมา มงไม่ได้ อ้าวตัดได้ลุกเชฟเชนโกโอ้โหยังลุกขึ้นมายิงครับผม เพื่อนนี่ก็ปั้นเกินนะครับผม
Como los que saben, maestro Shevchenko.
โอ้โห ปั้นเชฟเชนโกเต็มที่นะครับนอน
Y de esta manera se encaminan hacia el triunfo.
อยู่ยังลุกขึ้นมายิงครับ
Ahora ganan por dos.
เอายังไงครับยังไง เพื่อนกดออกปะเนี่ยโอ้เพื่อนกดออกเลยครับ ผมเจอลูกนี้เข้าไป
Messi puso la vara demasiado alta y a veces da la sensación de que solo él la puede superar.
ไหลมาโอ้ยตัดได้ครับไลกาด ลาม
Coincido, Diego. Como siempre es un privilegio poder
มาที่เฮ้ยไม่ถึง เฮ้ยตัดได้ครับตัดได้ไลกาดตัด
ser contemporáneos de un futbolista tan extraordinario.
ได้วันทู วันทูไม่ได้
¿Y qué hizo?
เอายังตัดได้อยู่โปเบ
¿Dónde la perdió?
ลยังไงที่ยิงเองไม่ยิงครับไหลกับเชฟเชงโก้ก็นิ่มๆครับลูกนี้โอ้โห ปั้นเต็มที่ครับปั้นเชฟเชงโก้เต็มที่ครับโอ้โห นี่คือสุดยอดกองหน้าดาวดวงใหม่ครับผม แน่นอนจริง
Quedó, termina pagando
ๆวันเดียวครับ20 ประตู
Mal esta vez y lo terminan lamentando.
ไหลมาโอ้โหลามแม่งโคตร โหดตึงจัดปัดได้
Es lo que esperaban los hinchas. Tienen que seguir explotando su juego
ไหลดอกมาที่
para seguir haciendo goles.
ไหลไป
Intenta un pase vacío.
โอ้โห ดูครับหลอกสตันนิ่งยิงเอ้าติด
Se va con todo hasta el disparo.
ไหลมาที่เปิดมงก็ได้เปิดมงเกม
Esta es clara, puede pegarle.
มิงโอ้โห โอ้โหลูกนี้โหดจริงครับยิงติดเซฟแล้วยังกลับมาหม่งได้โอ้โหแน่นอนจริงๆครับลูกนี้
Garganta que aguante, viejo. Dos goles prácticamente seguidos.
โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่า แกเร็ธเบลจะยิงยังไงถึง10ถึง20หรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ